วันนี้เนี่ยเป็นรถที่ผมอยากจะรีวิวมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้มารีวิวสักทีครับ เป็น Benz GLC สองห้าศูนย์ หยอกนะครับ อันนี้เป็น MG HS นะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับแหละว่าดีไซน์เขาเนี่ยไม่รู้เขาบังเอิญหรือว่าตั้งใจนะครับ หรือได้แรงบันดาลใจมาจาก GLC ซึ่งผมดูแล้วว่าเออมันก็ขายจริงๆนั่นแหละ แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ น่าใช้แล้วก็เป็นรถที่ใช้ดีนะครับ อย่างที่ทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่คาดคิดว่ามันจะขับดีแล้วมันจะใช้ดีขนาดนี้ และมันจะใช้ดียังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวมาเริ่มดูภายนอกของ MG HS คันนี้ก่อนนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ Daylight ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับ กระจังหน้าก็เป็นแบบสีดำนะครับ ล้อแม็กเนี่ยถ้าตัวท็อป จะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้คือคันนี้คือเป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างและที่สำคัญก็คือคันนี้เนี่ยมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเราไปขับรถไปจอดที่แบบมืดๆเนี่ย แล้วเราเปิดประตูใช่ไหมครับ อ่า เปิดประตู มันจะมีโลโก้ MG สีแดงเนี่ยฉายอยู่บนพื้นนะครับ เดี๋ยวเรา insert ภาพให้ดูนะครับ แล้วคันนี้หลังคาเป็นแบบ panoramic sunroof นะครับ คือมือสองเนี่ยอยู่ราคาประมาณครึ่งล้าน แต่คุณได้ panoramic sunroof ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับก็มีเซ็นเซอร์ ถอยหลังให้ครบนะครับ แล้วก็มี กล้องถอยหลังด้วย แล้วฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวลองดู เป็นไง รถประมาณครึ่งล้าน แต่มี panoramic sunroof มีฝาท้ายไฟฟ้า โอ้โห ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก แล้วก็เป็นการใช้งานที่ดีมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อว่าออปชันข้างในเนี่ยจะเยอะแค่ไหน มาดูภายในกันต่อนะครับ ภายในเข้ามาอย่างแรกที่ต้องดูกันเลยก็คือเบาะ เบาะคันนี้คือเป็นเบาะแบบ bucket seat เลยนะครับ แบบดูดิ เวลานั่งแล้วมันรู้สึกว่ามันกระชับ เวลารถตีโค้งหรือเลี้ยวโค้งเนี่ย เบาะมันจะค่อนข้างจะกระชับกับตัวเรานะครับ แล้วก็ดีไซน์ภายในก็คือจะเป็นสีสีแดงเนาะ ก็จะดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ วัสดุอ่ะ ก็ ถ้าดูในกล้องเนี่ยอาจจะดูว่ามันดูดีนะครับ แต่ว่าวัสดุเนี่ยก็ เป็นแบบว่าธรรมดาธรรมดาไม่ได้เป็นวัสดุที่ดีอะไรมากนะครับ อยู่ที่เกรดกลางๆนะครับ ส่วนระบบ Entertainment นะครับ หน้าจอกลาง อันเนี้ยผมชอบมากนะครับแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยขายเอ่อ MG ZS ไป แล้วเวลาพวกหน้าจอกลางอะไรพวกเนี้ยเวลาเล่นเนี่ยมันจะค่อนข้างกระตุกมาก แต่ว่า MG HS เนี่ย smooth เนียนมากๆ คือแบบว่าตามนิ้วเลยอ่ะตามนิ้วเราเลย แล้วก็ หน้าจอตรงเรือนไมล์นะครับ มันจะมีหน้าจอดิจิตอลขนาดเจ็ด เจ็ดนิ้วนะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะ คมชัดมากๆนะครับ ถือว่าชัดเลยแหละ แล้วก็ภาพก็สวยมากนะครับ แล้วก็พวก ระบบความปลอดภัยนะครับ มีเยอะมากๆนะครับ อย่างเช่นพวก blind spot อย่างเงี้ยครับ ก็มีให้มา แล้วก็ ระบบ เวลาเตือนเราเวลาขับออกนอกเลนเงี้ยครับ ช่วยเราให้ขับอยู่ในเลนเงี้ย ก็มีมานะครับ Adaptive Cruise Control ก็มีมานะครับ แล้วก็ยังมี ระบบ ต่างๆอีกเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมอาจจะพูดไม่หมดนะครับ เอาแบบที่เห็นตรงนี้เลย แล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ย มีถึงสี่โหมดนะครับ ก็จะมีโหมด Eco โหมดธรรมดา โหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีโหมด Super Sport นะครับ ซึ่งโหมด Super Sport เนี่ยบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกเครื่องยนต์กันว่าเป็นเครื่องยนต์แบบไหน เป็นเกียร์อะไร ช่วงล่างเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ออปชั่นเด็ดๆของคันนี้อีกคันหนึ่งเลยอีกอันหนึ่งเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือซันรูฟนะครับ หรือว่าหลายคนที่ รู้จักในนามหลังคาแก้วนะครับ หรือว่า panoramic sunroof นั่นแหละนะครับ ก็ใช้งานดีมากๆนะครับ คันนี้เนี่ยคือตอนนี้เรารีวิวอยู่ตอนกลางวันเนาะผมก็เลยมองไม่ค่อยเห็น มันจะมีไฟ ambient light นะครับ อยู่ตรงนี้ คือสามารถปรับได้หลายสีมากๆนะครับ ก็คือปรับจากจอตรงกลางนี้ได้เลยมีมีเกือบ โอ้โหหลายเฉดสีอ่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นี่ผมกดกดให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ตากล้อง insert นี่เป็นไง กราฟิกนึกว่าช่องเจ็ดทำให้นะครับ โอเค ก็สามารถดูได้เลย แล้วก็ไอ้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย มันสามารถใช้ขณะวิ่งได้ด้วย แต่ว่า จะมีความเร็วจำกัดนะ ถ้าสมมติว่าวิ่งเกินความเร็วหนึ่งไปปุ๊บ กล้องมันก็จะตัดไปเลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง เซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยมีครบหมดนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือมี paddle shift ด้วยนะครับ อันนี้มี paddle shift ด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันต่อครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูเครื่องยนต์ของ MG HS คันนี้นะครับ MG HS คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ แต่พ่วงเทอร์โบมาด้วยนะครับ ก็คือให้พละกำลังอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าแรงม้านะครับ ซึ่งจับคู่กับเกียร์ twin clutch นะครับ เกียร์ twin clutch ถ้าพูดถึง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบเนี่ย ทุกคนก็จะต้องนึกถึงรุ่นนี้แน่นอน Civic เอฟ ซี เอฟ เค นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบเหมือนกัน คันนี้ feeling การขับเครื่องยนต์เนี่ย ผมบอกเลยว่าคล้ายๆกับ เอฟ ซี เอฟ เค นะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ เอฟ ซี เอฟ เค เนี่ยมันจะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เวลาขับไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนเกียร์แบบ smooth แต่คันนี้มันเป็น twin clutch คือมันเปลี่ยนเกียร์เนี่ยแต่จะมีความรู้สึกแบบมันเปลี่ยนค่อนข้างเร็วนะ แล้วก็ขับสนุกมากนะครับ ก็คันนี้เนี่ยรองรับ อี แปดสิบห้า ด้วย แล้วก็ ทาง เอ็ม จี เขาบอกมานะว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ไม่เกินสิบวิ ผมว่าน่าจะจริง เพราะว่าลองขับแล้วเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ ค่อนข้างแรง แล้วก็ ช่วงล่างเนี่ย จะเป็นข้างหน้าเนี่ยจะเป็น MacPherson Strut ข้างหลังจะเป็นแบบ Multi-Link คือโอเคไม่เป็นไร อันนี้มันเป็นศัพท์เกี่ยวกับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย feeling การขับขี่ให้นะครับ ก็คือ feeling การขับขี่เนี่ยมัน ไม่ได้นิ่มนวลนะครับ ไม่ได้นิ่มนวลมาก มันจะออกไปทางแข็งๆหน่อยนะครับ เหมือนให้ความสปอร์ตนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นความรู้สึกที่ผมชอบนะ มันไม่นิ่มไปแล้วก็ไม่แข็งไปอยู่ระดับกลางๆนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่พวกรถ เอส ยู วี เนี่ยช่วงล่างมันจะเน้นไปทางนิ่มเนาะ แต่คันนี้เนี่ยมันจะออกแข็งๆหน่อยนะครับ ถ้าใครที่ชอบแบบสปอร์ตสปอร์ตเนี่ยน่าจะชอบคันนี้ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองขับจริงๆกันนะครับ ว่ามันใช้งานเป็นยังไงบ้าง เนี่ยตอนนี้ผม Adaptive Cruise Control ตามรถคันหน้าอยู่ รถคันหน้าวิ่งอยู่ สามสิบ ใช่ไหมรถเราก็เนี่ยวิ่งตามอยู่ สามสิบเนี่ยพอเขาเบรกรถเราก็เบรกตามอ่าเห็นไหม อ่ะนี่เมื่อกี้เขาขึ้นลูกคลื่นไปปึ๊บปึ๊บน่ะเห็นไหม หันหน้าเขาไปเรื่อยๆแล้วเขาเบรกเราก็เบรกอันนี้ผมไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะ แต่ว่ารถเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าเขาเบรกเพราะว่ามันมีลูกคลื่น อ่าเดี๋ยวยกยกเลิกก่อน off ไปก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงกันนะครับ เมื่อกี้เราลอง Adaptive Cruise Control ไปแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราออกถนนใหญ่เนาะมันจะมีระบบเตือน เวลาเราออกนอกเลนนะครับ แล้วก็มีพวก blind spot อะไรเงี้ย ที่เตือนว่าเวลาเราจะแซงว่ามีรถข้างๆมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ การขับขี่เนี่ยตั้งแต่ผมบอกไว้ในตอนที่ผมรีวิวแล้วก็คือช่วงล่างมันไม่ได้นิ่มนวลขนาดนั้นนะครับ มันก็ค่อนข้างมีความกระด้างนิดนึง แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ย แรงบิด การขับขี่อะไรต่างๆ ดีมาก อันนี้คือนี่แค่โหมดธรรมดานะ คือเหยียบนิดเดียวคือพุ่งเลย เดี๋ยวเรารอถนนว่างนิดนึงก่อนออกหน้าหมู่บ้าน เดี๋ยวเราลงโหมด super sport แต่เบรกก็โอเคนะ เบรกก็เอาอยู่ นี่เป็นไง พอขับตอนกลางคืนไฟ ambient light สวยไหม สวยนะ ว่าไป โอเคมา เดี๋ยวเราลอง super sport พอ super sport กดแล้วเนี่ยมันจะเป็นเข็มแดง นี่ลองถ่ายดูลองถ่ายดู นี่ เข็มมันจะเป็นสีแดง เห็นไหมเข็มนะพอกดออกปุ๊บเข็มเป็นสีขาว อ่าตอนนี้เข็มเป็นสีแดง โอเคไปเดี๋ยวเราลองโหมด super sport โอ้ ต่อเกียร์เร็วมากนะแป๊บเดียวศูนย์ถึงร้อยสิบวินี่น่าจะเป็นความจริงนะครับที่ เอ็ม จี เขาบอกไว้โอเคเราปิดก่อนเปลืองน้ำมัน โอเคเบรก แล้วก็อันนี้ลืมให้ดูอย่างหนึ่งกล้องสามร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวมันจะทำงานเวลาเราขับได้ด้วย อ่า <laughs> ไม่รู้ใครละแอบทำแอนิเมชันให้นะน่าจะช่องเจ็ดหรือเปล่า นี่ นี่เป็นไงกดได้หมดเลือกได้หมดนะอยากเห็นมุมไหนอะไรกดได้หมด วันนี้รถเยอะนะ มา ออกถนนใหญ่แล้ว เนี่ยมันก็จะถ่ายตอนมันจะเป็นโชว์ตอนเราวิ่งได้นะแต่ว่าถ้าความเร็วเกินเนี่ยมันก็จะปิดไป อ่า เดี๋ยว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 จะมีเดี๋ยวผมลงไปเข้าแซง ด้านขวาดีกว่า แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดู blind spot นะเดี๋ยวมันจะขึ้นนี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมรถเนี่ยตอนนี้เห็นไหมเห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวจะมีรถแซงไป น่า ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวมาอีกคันเดี๋ยวมาอีกคัน เดี๋ยวชะลอให้เขาแซงไปก่อนอ่าเห็นไหมเดี๋ยวจะมีรถ แซงเราไป อ่า อันนี้คือ blind spot นะครับ อันนี้ระบบเตือนออกนอกเลน เดี๋ยวก่อนนะมันทำงานยังไง อันนี้เปิดแล้วโอเคถ้าเปิดแล้วมันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะ นี่เป็นสีเขียว เดี๋ยวพอมันเป็นสีเขียวปุ๊บนะครับคือถ้ามันจับเลนได้เนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวอ่าพอเป็นสีเขียวปุ๊บเดี๋ยวเราจะจะลองโยกออกอันนี้มันจับไม่ได้แล้วเพราะเส้นเส้นในนี้มัน
ไม่ชัด
ไม่ชัด เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเส้นมันชัดๆเดี๋ยวจะลองโยกออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะแต่ถ้าเปิดไฟเลี้ยวก็คือ มันจะรู้แล้วว่าเราเลี้ยวมันก็เลยจะระบบนี้ก็เลยจะไม่ทำงาน เพราะเส้นนี้มันจางมากเลยเส้นถนน เดี๋ยวไปหาเส้นชัดๆ อาจจะเป็นมาตอนเย็นด้วยมั้ย
เกี่ยว
แสงอาจจะเกี่ยว
แต่เลนส์ไม่ชัดเลย
อ่านี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้มันจะดังตี๊ดตี๊ดเพราะว่าผมโยกออกไปอันนี้ตอนนี้เลนชัดแล้วนะเดี๋ยวผมจะยองโยกออกด้านขวา อ่าไม่ชัดอีกแล้ว อ่า ลองก่อนนะ อ่าเห็นไหมเห็นไหมนี่มันจะเตือนเราเลยว่ามันเราออกนอกเลนแล้วนะ ดีนะ ดีนะครับ คือรถราคาประมาณนี้แต่ออปชั่นคือได้เต็ม แล้วก็มีอย่างที่ผมลืมลืมพูด คือมันจะมีระบบการเตือนเวลาเราแบบ เราก็จะชนด้านหน้าแล้วอ่ะมันก็จะเตือนเรานะครับ แต่ว่าอันนี้จะทดลองให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างอันตราย ก็มันถือว่าเป็นรถที่ออปชันค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้มือสองอ่ะไม่แพงซื้อได้เลย ผมบอกเลยว่าใช้แล้วเนี่ยคือคุ้มค่ากับ เม็ดเงินที่คุณเสียไปทุกบาททุกสตางค์แน่นอนสำหรับ MG HS คันนี้ครับ สรุปนะครับ MG HS เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็ใช้ดีอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ กับรถราคาประมาณครึ่งล้านบวกลบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ คันนี้นะครับวันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยเรายังไม่ได้ตั้งราคาขายนะครับ แต่ว่าวันที่คลิปออกไปเนี่ยราคาน่าจะมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบรถคันนี้นะครับ สามารถ ติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ที่เราลงไว้นะครับ แล้วก็ก่อนจากการวันนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็กดถูกใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เปิดซันรูฟ